านเดี่ยวที่ผสานอเมริกันและอังกฤษเข้าด้วยกันที่เดียวในพิษณุโลก วันนี้ Phitsanulok NaYoo จะพาชมโครงการ Britany Village บ้านเดี่ยวที่ผสานแบบบ้านสไตล์ American Farmhouse และ English Cottage เข้าด้วยกัน ตกแต่ง 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก พื้นที่ดินเริ่มต้น 85 ตารางวาค่ะ บ้านจะสวยและน่าอยู่ขนาดไหนตามมาดูกันเลย โครงการได้ออกแบบมาให้เราได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติแบบสุดๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่รอบบ้านแบบนี้ที่ทางโครงการจะมีให้ทุกหลัง นอกจากจะเพิ่มความสวยงามแล้วยังให้ความร่มรื่นและสดชื่นกับผู้อยู่อาศัยด้วยค่ะ และทุกคนสังเกตไหมคะว่าทางโครงการจะเว้นพื้นที่ระหว่างสวนและตัวบ้านไว้ให้ เพื่อป้องกันความชื้นและเชื้อราไม่ให้ติดบ้านทำให้เราดูแลรักษาบ้านได้ง่าย ไปดูกันต่อที่โรงจอดรถขนาดกว้างขวางมาพร้อมกับหลังคาที่ไม่ต้องต่อเติมเพิ่มเลย แถมที่จอดรถยังสามารถจอดรถยนต์ได้ถึง 2 คัน และยังมีพื้นที่เหลือๆสำหรับจอดรถจักรยานยนต์ได้อีกด้วยค่ะ บริเวณหน้าบ้านนะคะ จะมีตกแต่งระเบียงไว้ให้สำหรับนั่งจิบกาแฟชิลๆชมวิวในตอนเช้าได้อีกด้วย เข้ามาด้านในจะเจอกับห้องโถงซึ่งสามารถทำเป็นพื้นที่รับแขกพื้นที่นั่งเล่น หรือพื้นที่ทำกิจกรรมภายในครอบครัวตรงนี้ก็ได้ค่ะ เดินเข้ามาด้านในนะคะ จะเป็นพื้นที่ครัวที่ทางโครงการได้ก่อเคาน์เตอร์ครัวพร้อมชุดอุปกรณ์ครัวให้พร้อมแบบนี้เลย มีจุดเชื่อมไปยังบริเวณซักล้างและสวนด้านหลังบ้าน ซึ่งเป็นพื้นที่กว้างขวางสามารถต่อเติมพื้นที่เพิ่มตามไลฟ์สไตล์ของผู้อยู่ได้อีกด้วย และถัดมาในบริเวณเดียวกันนะคะ จะเป็นพื้นที่สำหรับวางโต๊ะรับประทานอาหาร มีหน้าต่างบานใหญ่ ๆ แบบนี้ไว้สำหรับนั่งรับประทานอาหารพร้อมไปกับชมสวนพาไปดูกันต่อที่ห้อง master ค่ะ ห้องกว้างมากๆ สามารถวางเตียงนอน 6 ฟุตได้สบายๆเลย ที่สำคัญนะวิวดีมีหน้าต่างตรงนี้สามารถตื่นมาชมสวนหน้าบ้านได้อีกด้วยค่ะ และในห้อง master นะคะ จะมีห้องน้ำในตัวกั้นกระจกแบบหนาถึง 10 มิลเพื่อความคงทน แยกโซนเปียกและโซนแห้งมาให้ มีหน้าต่างระบายอากาศบานใหญ่ ๆ แบบนี้2บานแทบจะไม่ต้องเปิดไฟในตอนกลางวันเลยค่ะ และสุขภัณฑ์ที่ทางโครงการเลือกใช้ก็เป็นแบรนด์คอตโต้ทั้งหลัง ถัดมานะคะจะเป็นอีก 2 ห้องซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องนอนหรือห้องทำงานก็ได้ ขนาดตัวห้องนะคะ กว้างขวางไม่แพ้กัน มีหน้าต่างที่เปิดรับลมรับแสงและชมวิวในห้องได้ด้วยเช่นกัน และสุดท้ายนะคะ จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางซึ่งวัสดุและสุขภัณฑ์ที่ทางโครงการเลือกใช้เนี่ยก็เป็นแบบเดียวกันกับห้องน้ำในห้อง master เลยค่ะ และทุกคนสังเกตเห็นเหมือนน้อง Phitsanulok NaYoo ไหมคะว่าภายในบ้านทางโครงการได้คิดและออกแบบพื้นที่จัดเป็นสัดเป็นส่วนมาให้ไว้อย่างลงตัวเลย ที่สำคัญนะคะ ภายในบ้านดูโปร่งและสว่างแทบไม่ต้องเปิดไฟในตอนกลางวัน เพราะเขาได้ปรับระดับเพดานให้สูง 3.1 เมตร และมีหน้าต่างรอบๆบ้านทำให้ลมเข้าทุกทิศทาง เป็นบ้านที่ช่วยประหยัดพลังงานและช่วย save ค่าไฟอีกด้วยค่ะ โครงการ Britany ได้พิถีพิถันตั้งแต่การออกแบบและการเลือกใช้วัสดุคุณภาพทุกชิ้นในการก่อสร้าง เรียกได้ว่าคิดครบและคำนึงถึงผู้อยู่อาศัยขนาดนี้ราคาเริ่มต้น 3.29 ล้านบาทเท่านั้น นอกจากได้บ้านคุณภาพคุ้มๆแล้วบรรยากาศรอบๆโครงการก็ feel เหมือนได้อยู่ฟาร์มต่างประเทศตามคอนเซ็ปต์ American Farmhouse เพราะเขารายล้อมไปด้วยธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ใหญ่ลำธารน้ำและวิวภูเขาสวยๆแบบนี้เลย เป็นบ้านที่เหมาะสำหรับการพักผ่อนให้ธรรมชาติฮิวใจจริงๆค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าใกล้ชิดธรรมชาติแบบนี้ตัวโครงการจะอยู่ห่างจากถนนใหญ่เพียงแค่ 150 เมตร และทางเข้าจากถนนนะคะ เตรียมขยายกว้างถึง 2 เมตรค่ะ ที่สำคัญนะใกล้สี่แยกอินโดจีน องค์การบริหารส่วนจังหวัด และศูนย์ราชการแห่งใหม่สำหรับใครที่สนใจอยากได้บ้านบรรยากาศที่เงียบสงบรอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ แต่อยู่ไม่ห่างจากตัวเมืองต้องที่นี่เลย โครงการ Britany Village สามารถนัดเข้าชมบ้านตัวอย่างได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
Phitsanulok NaYoo เว็บไซต์อสังหาริมทรัพย์ครบที่สุดในจังหวัดพิษณุโลก หาบ้านใหม่ บ้านมือสอง บ้านเช่า หอพัก หรือบริษัทรับสร้างบ้านก็ครบจบในเว็บเดียว Phitsanulok NaYoo